เฮ้ยหมุนแล้วหมุนมาแล้วหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว ได้แล้ว บายได้แล้ว
เรา
กำลังชงกาแฟเฮ้ยเขามีบอกหมดเลยเนาะดีไซน์เนาะว่าแบบกำลังทำอะไรอยู่
ดีไซน์ทีวี
เฮ้ยดีไซน์จะตู้อะไรคะ นี่นะคะทุกคนเราเจอตู้เต่าบินเขาบอกว่าตู้นี้นะเป็นคาเฟ่อัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวก่อนมาดูกันเขาบอกว่า
เต่าบินสวัสดีค่ะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เดี๋ยวนะมีเมนูเยอะมากดีไซน์ดีไซน์จะเอากินอะไรคะ ชาชานมไข่มุกเรากดอันนี้มีป่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาซิมีไหมมีไหมเลื่อนดูเลื่อนดูเมนูเยอะมากเลย มีปะ
กาแฟหวานหรือ
นี่ไงมี brown sugar ด้วยลูกชา
ชานม
brown sugar เย็นเอาไหมเอาแบบไหน อ่ะกดเลยค่ะ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
เลือกระดับความหวานค่ะ
ต้องกดตรงนี้ไหม
นี่ไงระดับความหวานก่อนนะหวานน้อยหวานพอดีว่ะอ่าแล้วก็รับด้วยสิรับหลอดกับฝาแล้วก็กด อ่ะ อ่ะซื้อเลยก็ได้เดี๋ยวเอาทีละเมนูอ่ะ
ทดสอบ
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
จ่ายเงินสด
นี่ไง จ่ายเงินสด
เฮ้ยคิว อาร์โค้ดดีกว่าเออจ่ายเงินสดก็ได้
สี่สิบบาท เดี๋ยวพ่อใส่ก่อน โอเค เงินทอนคุณสามารถเก็บยอดเงินทอนเป็นเต่า อ้าวยังไงอ่ะ เงินทอนหมดเขาบอกว่าเงินทอนหมด <laughs> งั้นยกเลิกก่อน งั้นสั่งเมนูเพิ่มเลย ก็สั่งเมนูเพิ่มเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่นี่อ่ะแล้วสั่งแก้วต่อไปเดี๋ยวนะ
เต่าบินสวัสดีค่ะ
แม่จะกิน
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
กาแฟ อืม แม่เอากาแฟอะไรดีอ่ะ อุ้ยมีเมนูเยอะมากทุกทุกคนดูดิ อืม มีกาแฟ brown sugar ลาเต้เย็น เออแม่กินนี้ดีกว่า กาแฟ
โปรดเลือกระดับความหวาน
หนูเลือกให้แม่หน่อยหวานพอดีนั่นแหละ โอเคถูกต้องใส่ตะกร้าของพ่อไหม
เต่าบินสวัสดีค่ะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
ถ้าไม่เอาก็แค่สองอย่าง
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
จ่ายด้วย คิว อาร์ code <laughs> มีจ่ายเงินสดด้วยจ่าย คิว อาร์ code ได้ด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งไหมดีไซน์ มันปั่นได้ด้วยนะลูกทำเมนูปั่นอะ
ค่ะรอสักครู่
นี่ดีไซน์ แปดสิบสามวิทำแล้วทำแล้วดูดิเขาบอกว่าอะไรกำลังเติมนม หุย เจ๋งอ่ะ หนูว่าเจ๋งไหม ปกติดีไซน์ปกติเลยเราจะเจอแต่แบบนี้เนาะตู้กดน้ำอะเนาะแบบตู้กดน้ำตู้กดขนมเนาะ แต่อันนี้เป็นตู้กดเครื่องดื่มแบบนี้นะทุกคนเหมือนเป็น
แต่ว่ามันรอนานกว่า
เหมือนเป็นคาเฟ่
แต่ว่ามันมีเยอะมาก
ใช่ มันต้องทำไงมันก็เหมือนเหมือนเราไปซื้อที่ร้านกาแฟไง ก็ต้องรอทำไง เนี่ย อ่าแม่ลดแสงให้จะได้เห็นเนาะนี่ ฮะหนูเห็นเหรอไหนดูดิ <laughs> เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไง เฮ้ยนี่นี่พร้อมเสิร์ฟในอีกเจ็ดหก มาแล้วดีไซน์ มาแล้วอ้าวอันนี้ของใคร
ของโลก
ได้แล้วกำลังเตรียมกาแฟ brown sugar ลาเต้เย็นต่อไปเป็นของแม่ อันนี้ของหนูเป็นไงชิมซิแต่สีมันเหมือนชาเย็นน่ะจริงเหรอ ให้พ่อชิมหน่อยพ่อชิมหน่อย สีมันเหมือนชาเย็นสีไม่เหมือนชานม brown sugar เลยอะ อร่อยไหม อร่อยอะคะ <laughs> นี่กำลังกดกาแฟ มันเหมือนร้านกาแฟสดเลยมันเหมือนร้านกาแฟอะ ดูดิ กำลังชงกาแฟเฮ้ยเขามีบอกหมดเลยเนาะดีไซน์เนาะว่าแบบกำลังทำอะไรอยู่ โอ้โหอันนี้ก็ดูดใหญ่เลยนะทุกคน เออ กำลังชงกาแฟปล่อยน้ำร้อนแรงดันสูงมันบอก ส่องดูนี่เห็นไหม เฮ้ย ดีไซน์ดีไซน์นี่ไงเห็นจริงด้วยนี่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  มันอยู่ตรงนี้นั่นไงเห็นไหม <laughs> กำลังเติมนม ตู้บอกว่ากำลังเติมนม เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยหมุนแล้วหมุนมาแล้วหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว ได้แล้ว ไปได้แล้ว นี่นะทุกคนได้แล้วกาแฟ ลาเต้ brown sugar ของแม่นะ แล้วก็ของดีไซน์เป็นไงคะ อร่อยไหม ไปเป็นไงเจ๋งไหม
ไปไปแวะเป่าเป่าแล้วก็เซเว่น
หนูว่าตู้นี้เจ๋งไหมทำกาแฟสดก็ได้ทำแบบอะไรนะไอ้อย่างนี้ก็ได้อะมันมีเมนูปั่นด้วยนะดีไซน์ถ้าเราจะเอาแบบปั่นอะแบบร้อนก็มีแบบเย็นก็มีแบบปั่นก็มีเจ๋งดีอะไปที่รถค่ะกลับบ้านกัน ไปนี่ตอนนี้มีคนเข้ามาต่อคิวรอกันเต็มเลยเนาะแต่มันจะช้าหน่อยหนึ่งละตู้เนี้ยแก้วหนึ่งก็ประมาณนาทีกว่าไปโอเคค่ะทุกคนนี่นะวันนี้นะเราก็มาเจอตู้คาเฟ่อัตโนมัติเต่าบินนะคะทุกคนเราก็เลยลองกดมากินกันนะก็โอเคเลยนะรสชาติอร่อยเข้มข้นนะคะทุกคนเผื่อใครเจอนะก็ลองกดกินได้เนาะอันนี้เราไม่ได้โปรโมทให้เขานะเราโปรโมทเองเขาไม่ได้จ้างเรานะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย